แต่พูดถึงเรื่องพระองค์นี้เนี่ย เมื่อวานหัวซอยท้ายซอยตีกันไม่เข้า
แทงกันไม่เข้า
ไม่เข้าไปยุ่ง ตีกันเลยตีเหอะ
เอามาคุยเอามาโชว์เขาหลบไปเลยนี่มันต้องของพี่แดงนี่มีไหมท่านผู้มีเกียรติครับมีไหมฮะนี่ฮะนิดหนึ่งครับนี่
รุ่นไหนเนี่ย
หลวงพ่อปานขี่ฮาเล่
เฮ้ยเขามีตะขี่ไก่
รุ่นนี้ขี่ฮาเล่เหยียบกับระเบิดไม่เป็นไรฮะเหยียบกับข้าวเมียตบหัวทิ่มเลย เก็บไว้ดีพี่รักษาไว้
นี่ฮะ หลวงปู่ทวดครับผมไปเล่นที่จังหวัดเพชรบุรีฮะ มีขอมีคนขอเช่าผมแปดหมื่นบาท
โอ้โห
ใครทราบไหมครับป๋าปิยะอังกินันฮะหรือว่าป๋าแป่งของเราบอกเฮ้ยไอ้สีกูขอเช่ามึงได้ไหมแปดหมื่นสาธุครับคนอย่างผม เงินแปดหมื่นไม่ตายก็หายากอยู่แล้ว
หาหาง่าย
หาง่าย
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเนี่ยขายพระขายเจ้ากินอันนี้เรื่องจริงนะฮะแปดหมื่นบาทผมไม่ขายแต่ตอนนี้ใครต้องการครับร้อยเก้าเก้าครับท่าน
อ้าวเฮ้ยทำไมราคาตกไวจัง
ตะขอมัน
อ๋อเฉพาะตะขอ
ตะขอมันแต่องค์พระจริงๆผมไม่ให้รู้จักเจมไหมเครื่องบินตกเป็นอะไรมันถึงไม่ตายเป็นอะไรถึงมันถึงไม่เป็นอะไร
ผมรู้พี่เจมส์ทำไมเครื่องบินตกไม่ตาย
เพราะอะไร
มันเป็นอินทรีแดง
มัน
ทองหลวงปู่ทวด
ไม่เกี่ยวเป็นอินทรีแดงก็ดูเลยคนอื่นตายหมดอะเจมส์รอดอะอินทรีแดงอะ
อ้าวทำไมมันรอดอ่ะ
เอ้ามันมีหน้ากากไง
มันมีหน้ากาก
มีหน้ากากแล้วคนอื่นไม่มีอะ
แต่พูดถึงเรื่องพระองค์นี้เนี่ย เมื่อวานหัวซอยท้ายซอยตีกันไม่เข้า
แทงกันไม่เข้า
ไม่เข้าไปยุ่ง ตีกันเลยตีเหอะ
เอามาคุยเอามาโชว์เขาหลบไปเลยนี่มันต้องของพี่แดงนี่มีไหมท่านผู้มีเกียรติครับมีไหมฮะนี่ฮะนิดหนึ่งครับนี่
รุ่นไหนเนี่ย
หลวงพ่อปานขี่ฮาเล่
เฮ้ยเขามีตะขี่ไก่
รุ่นนี้ขี่ฮาเล่เหยียบกับระเบิดไม่เป็นไรฮะเหยียบกับข้าวเมียตบหัวทิ่มเลย เก็บไว้ดีพี่รักษาไว้
อ่าทุกคนชาวคณะต้นถั่วแระ
สวย อ่า
ดูกันเห็นไหม
เห็น
ไปเร็วๆแดงเอ้ยดูซะ
ครับ
หลวงพ่ออะไรอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
อ่าเห็นแล้วเก็บ
อ่า ไม่มีสรรพคุณอะไรเลยเหรอ
โชว์ก็ที่นี่พระล่วงครับพระล่วง
วัดไหนอ่ะ
อะ
วัดไหน
ไม่รู้ล่วงหายไปตรงไหนวะ
อ่า
อ๋อพระล่วง
เหลือแต่ขอ
หน่อยหน่อยไม่มีของดีบ้างไง
ไม่ไม่ไม่ค่อยนิยม คือเอ่อมีประหลัดขิกแต่ว่าเอาออกมาโชว์ไม่ได้อะ
เฮ้ยรุ่นรุ่นไหนของใคร
ทำไมอ่ะ
ฮะ
รุ่นไหนจังวัดอะไร
ของหลวงพ่อหน่อยเขา
ว่าหน่อยไอ้เหี้ยนึกว่าลักซ้อนสัตหีบหลวงพ่ออีโธ่
โอ้ยเนื้อเหมือนของจริงเปียบเลยอ่ะ
อ่า
เออถอดออกมาก็นึกว่าของจริงเลย
แล้วสรุปแล้ว
ของจริงเนี่ย
อ๋อมันห้อยติดกับมึงเนี่ยชิบหายเออ
นี่ครับ นี่ครับ ร้าน จูบิลี่ ไม่จะลืมครับช่อง ไลท์ จูบิลี่ ผู้จะหนุกผู้จะหนุกแน่ๆจะต้องครับจะแชร์ให้ผู้ใหญ่นะครับไลท์จูบิลี่ เย้